สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับบิวอีกแล้วนะคะกับช่อง บิวตี้ ขยี้หวยค่ะแต่ก่อนอื่นเลยค่ะบิวฝากกดติดตามช่องของบิวด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้บิวในการทำคลิปต่อๆไปค่ะมาต่อกันที่หวยสามรัฐวันที่ยี่สิบเก้าเดือนสิบค่ะทุกคนขยี้กันไปเลยนะคะสามและศูนย์ค่ะ สองตัวเจาะค่ะสามห้า ศูนย์เก้า ศูนย์แปดและ สามหนึ่งค่ะสามตัวเจาะค่ะเจาะไปเลยค่ะสามศูนย์ห้า ศูนย์เก้าหนึ่งค่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะสามตัวเจาะสองตัวเจาะค่ะขอโทษทีค่ะสองตัวเจาะนะคะสามห้าศูนย์เก้าศูนย์แปดสามหนึ่งค่ะสามตัวค่ะทุกคนสามศูนย์ห้าศูนย์เก้าหนึ่งนะคะ
แนวทางที่บิวให้ไปค่ะ บิวจะเอาสองตัวที่บิวให้ไปวิ่งลูดสิบเก้าประตูบนล่างนะคะ แต่ถ้าหากใครตามบิวไม่ทัน เจอกันได้ที่ใน ไลน์ แอดรวยแปด วี ไอ พี ค่ะ หรือคลิกลิงก์ด้านล่าง บิวให้แนวทางล่วงหน้าหลายชั่วโมงค่ะ ดวงดีรับทรัพย์นะทุกคน